ดาวรวมตัวกันเป็นกระจุกเลยเพื่อนๆครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะฮะและยิ่งเวลาเถิบถอยไปเรื่อยๆถอยไปคือตั้งแต่นี่ช่วงกลางเดือนนะครับเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆไปปลายเดือนนะฮะ ดาวมันจะขยับขยับขยับไปอยู่รวมตัวกันเป็นกระจุกนะฮะมันจะเกิด สิ่งบางอย่างที่เกิดความจุกจิกเล็กๆน้อยๆรวมถึงเรื่องกลางๆเรื่องใหญ่ๆนะครับเดี๋ยววันนี้จะมี เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะฮะดาวรวมตัวกันเพื่อนๆรู้ไหมมีอะไรบ้างฮะดาวอังคารไอ้ดาวอาทิตย์นะฮะดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธ ดาวศุกร์ดาวราหูโอ้โห รวมตัวกัน ห้าหก ดวงนะครับเป็นกระจุกนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเออเรื่องอะไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเพื่อนๆจะอ๋อเออจริงด้วยนะฮะมันจะมีแบบนี้กันเลยนะเออจริงด้วยเออนี่โดนข้อนี้ข้อนี้ข้อโน้น มีหลายข้อแต่เจอกันทั่วหน้าหลายข้อด้วยนะครับ ฉะนั้นเราจะได้รู้ว่าโอเค เรากำลังจะเจออะไรเราจะต้องเตรียมความพร้อม อะไรเป็นพิเศษกว่าปกตินะฮะ โอเคนะครับ นี่ฝนตกนะเพื่อนครับช่วงนี้ฝนตกเพื่อนดูแลร่างกายดีๆนะเพราะว่า ยิ่งแบบ ไวรัสตัวใหม่มาอีกแล้วนะฮะช่วงนี้ป่วยกันเยอะนะ เพื่อนๆระวังกันนะใครที่มีลูกหลานบริวาร ต่างๆช่วงนี้ป่วยกันเยอะนะครับ หลายคนเลยนะฮะแล้วยิ่ง ฝนตกความชื้นเกินเนี่ย สัตว์เลี้ยงคน ผู้เฒ่าผู้แก่โอ้โหแบบ ป่วยกันทั่วหน้านะฮะ ดูแลร่างกายกันด้วยนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ป้องกันด้วยนะ เดี๋ยวพาเอาไปแพร่เชื้อในบ้านแล้วยุ่งเลย เรื่องแรกครับเพื่อนครับ ระวังประเภทเขาเรียกว่ามีปากเสียงจากเรื่องเล็กๆนะฮะ อ่าผมจะบอกให้ฟังว่า จากนี้ไปเพื่อนๆลอง ฟังดูว่าเพื่อนๆเจอกี่ข้อแล้วนะครับ ข้อแรกมีปากเสียงนะฮะ ทะเลาะกันง่ายเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่เฉยนะฮะ บางทีคำพูดแรง คนจะเข้าใจผิดได้ง่าย ช่วงนี้ดาวพุธสัมพันธ์กับราหูนะครับมันหมายถึง การเข้าใจผิดหมายถึงการคุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกันนะครับหรือบางทีจะเจออารมณ์ประเภท อยู่ๆนะครับมีคนมาหาเรื่องนะครับโอ้โหช่วงนี้อะไรก็ไม่รู้นะฮะเพื่อนมารุมมาตุ้มเรื่องของคำพูดวาจาเตรียมความพร้อมในข้อนี้ได้นะครับ ทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องมันเป็นเรื่องอารมณ์หัวเราร้อนเอง หรือคนใกล้ตัวหัวร้อน แล้วก็พานทะเลาะนะครับ นี่แหละข้อแรกนะฮะคำพูดพาเป็นเรื่องใหญ่นะฮะเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะฮะ ข้อสองครับ อันนี้เป็นเรื่องของความรักนะฮะ ช่วงนี้เพื่อนๆครับคนรักนะฮะจะคุยแสดงท่าทีนะฮะที่เรียกว่าหึงหวงอ่าหรือว่าห่วงก็ได้นะฮะ บางคนเขาบอกฉันไม่ได้หึงหวงฉันห่วงนะครับห่วงมากนะครับ แต่เขาว่าห่วงมากกับหึงหวงนี่บางที เส้นแบ่งมันใกล้เคียงกันนะ ก็โอเคฮะเพื่อนๆครับ ช่วงนี้ระวังไม่ใช่แฟนของเราอย่างเดียวนะบางทีตัวเราเองนะฮะ เขาบอกดาวอังคารเนี่ยนะ มันเป็นดาวแห่งอารมณ์ ดาวอังคารโคจรสัมพันธ์ในมุมความรัก ดวงราศีนั้นหรือของคนนั้น จะเจอแฟนหึงและหวงในช่วงนั้นๆ แต่ถ้าดวงของใครนะฮะ ดาวอังคารโคจรเล็ง ดาวอังคารโคจรตำแหน่งปุตตะ หรือดาวอังคารโคจรทับนะฮะ บางทีมันมีเรื่องของอารมณ์โดยเฉพาะเรื่องของแฟนหรือคนรักนะฮะช่วงนี้ก็จะ หึงหวงนะครับนี่จริงๆมันมีดาวหลายสถานหรือหลาย รูปแบบนะครับแต่นี่ก็เล่าให้ฟัง แต่ก็บอกให้ฟังว่าโอเคช่วงนี้ดาวหลายดวงมันโคจรมารุมมาตุ้ม มันเลยทำให้อารมณ์เราสวิงขึ้นลงแรงฉะนั้นหนึ่งในนั้นคือเรื่องความรัก แฟนหึงหวงนะครับ เพื่อนๆชอบไหมฮะแฟนหวงก็บอกว่าแฟนหวงคือแฟนที่รักนะฮะ แต่บางคนโอ้โหหวงและห่วงแรงนะ ผมก็เจอนะฮะคนที่เคยมาดูดวงนะครับ แฟนเขาไม่ให้ออกไปไหนเลยนะฮะออกจากบ้านนะ เพื่อนสนิทถึงจะมารับออกไปได้ และรับออกไป เดินทางไปไหนได้ ภายในสองชั่วโมงต้องกลับบ้าน อายุเยอะแล้วนะไม่ใช่น้อยๆนะไม่ใช่วัยรุ่นนะ ยิ่งกว่าเด็กอีกนะฮะเนี่ยครับเขาแต่แฟนเขาก็ยอมรับนะฮะเพราะว่าบางทีเขาก็ ไม่อยากฟัง คู่บ่นหรือรำคาญก็เลยไปไหนภายในสองชั่วโมงต้องเพื่อนสนิทแต่เพื่อนไม่สนิท ไม่ให้ไปนะครับ อายุเยอะแล้วนะฮะ สี่ห้าสิบแล้วนะประมาณนี้ครับ ก็เขาก็อยู่อย่างนี้กันมาตั้งแต่สามสิบกว่านะฮะฉะนั้นเออมีมีแล้วมีอะไรโหยิ่งกว่านี้เยอะนะฮะ แล้วในสองชั่วโมงที่ออกไปเนี่ย โทรตามตลอดนะถึงไหนแล้ว กินอะไรอยู่ ใกล้กลับหรือยัง เดินทางอยู่ใช่ไหม ตลอดนะฮะโอเคมาดูต่อ เจออย่างนี้ชอบไหม เจอแฟนอย่างนี้นะฮะบางคนก็ดูห่วงดีนะอ่ะโอเคก็ระวังทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องมันเป็นเรื่องแล้วกันนะฮะข้อต่อมาครับ อยากลาออกนะครับอยากเปลี่ยนงานอารมณ์แรงกดดันดาวหลายดวงโคจรมันบอกเลยครับว่ามันจะเล่นเรื่องอารมณ์กับเราในทุกรูปแบบฉะนั้น ใครที่มีความเปราะบางในเรื่องของงาน หรืองานแบบ โอ้ยเหนื่อยเซ็งเบื่อนะฮะจะรู้สึกแบบอยากเปลี่ยนงานและแถมสำคัญครับ บางทีเพื่อนๆระวังการตัดสินใจเร็วกว่าปกตินะฮะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าอันตรายนะครับ การตัดสินใจเร็วกว่าปกติมันมีโอกาสพลาดได้ง่ายนะฮะ คือเพื่อนๆอาจจะไปเจอแบบ อารมณ์แบบสุดทางแล้วเนาะแบบสุดอารมณ์แล้ว มากกว่านี้ก็ จะวัดกันแล้วนะฮะจะฟัดกันแล้วนะฮะเออแต่ถ้าใจเย็นได้ใจเย็นนะ โอกาสพลาดในการตัดสินใจไวเกินหรือปุบปับฉับพลันมีสูงนะฮะกลุ่มดาวมันจะทำให้เราขาดสติ พอขาดสติมันก็มีโอกาสที่ตัดสินใจพลาดเพราะมันไม่ได้ใช้เหตุและผล แล้วก็ การมองอนาคตมองเกมนะครับเพราะฉะนั้น จะมีอารมณ์การอยากลาออกนะฮะเพื่อนมีอารมณ์อยากเปลี่ยนงานไหม อยากลาออกไหมฮะ เดี๋ยวจากนี้ไปนะฮะอย่างน้อยก็ถึงสิ้นเดือนเนี้ยอารมณ์มันจะ พลุ่งพล่านมากกว่านี้อีกนะครับนี่คือสิ่งที่เจอนะฮะ ข้อต่อมาครับ เงินนะฮะจะเข้าไวออกไวโอ้ดาวการเงินคือดาวพระศุกร์โคจรเจอดาวราหู แถมเจอดาวพุธด้วยนะฮะอารมณ์มัน แบบอยากซื้ออ่าอยากช็อปอยากใช้ คือแบบอารมณ์มันจะมือเติบนะครับก็มีโอกาสที่ จะใช้เงินด้วยการซื้อด้วยอารมณ์นะครับเพื่อนนะครับซื้อตามอารมณ์ เจอปุ๊บไปหา ไม่คิดว่าจะซื้ออยู่ๆซื้อไปได้ไงก็ไม่รู้นะฮะเหมือนภาพตัดนะครับ เจอโอ้ยความอยากปุ๊บอยู่ๆภาพตัดชัก เดินภาพตัดกันอีกทีเดิน ถือถุงใบนั้นแล้วนะฮะได้ของมาแล้วนะครับระวังดีๆนะ ในช่วงที่ ห้ามใจเท่าไหร่หัวใจก็ยังไม่ฟังเพราะฉะนั้นมันก็จะเอาไม่อยู่นะฮะในเรื่องของ รายรายจ่ายมันจะสูงด้วยการซื้อในสิ่งที่ พึงพอใจมันเหมือนกับว่าเจอแรงดึงดูดนะครับในเรื่องของ ของที่อยากได้นะฮะมันก็เลยทำให้เข้าไวออกไวเออจริงๆว่าไปนะฮะมันมีดวงถ้าใครค้าขายจัดโปรโมชั่น หรือกระตุ้นยอดขายช่วงนี้ดีมากนะฮะ จัดโปรเด็ดๆเลย เอาแบบ นี่แหละต้องเจอแบบนี้แหละมาซื้อกันแน่ๆจัดโปร ตัวนี้ทีไร มากันกระจาย เอาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนเอาแบบนี้เลยนะ จังหวะดาวมันเรียกว่ามันเป็นกระตุ้นความอยากคน ได้ดีเป็นพิเศษอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ย ไม่คิดว่าจะซื้อซื้อเฉยเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคนที่ เป็นคนขายนะฮะเลยจัดโปรแบบเด็ดๆในช่วงนี้นะครับก็มาเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดนะครับก็เลยมองว่า ช่วงนี้นะครับมีเหตุปัจจัยนะ ในเรื่องของ การใช้ช็อปอย่างเยอะเป็นพิเศษ โอเคนะครับประการต่อมาฮะคราวนี้มันจะเป็นเรื่องของผมเรียกว่าข่าวลือในที่ทำงานฮะโอ้โหมันจะเยอะมากนะฮะเพื่อนจะข่าวลือ เรื่องนั้นเรื่องนี้คนนั้นคนนี้อะไรเต็มไปหมดนะครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง คือจะมีข่าวลือในที่ทำงานข่าวลือในกลุ่มเพื่อนข่าวลือในกลุ่ม แชทไลน์หรือว่า กลุ่มไลน์ต่างๆนะฮะจะมีข่าวลืออะไรโอ้โหเต็มเต็มไปหมดนะครับหรือข่าวลือที่มัน ฮือฮานะฮะ จะมาเป็นระยะนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดนะฮะดาวพุธราหูมัน เป็นเรื่องข่าวลือนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ยังคงอยู่ อย่างน้อยก็เอามองง่ายๆครับถึงสิ้นเดือนนะครับมันจะมีเหตุให้ ข่าวลือเยอะนะครับอันตรายเหมือนกันนะเพื่อนๆต้องระวังในการเชื่อข่าวต่างๆในช่วงนี้เป็นพิเศษครับ มีข่าวลือหัวหน้าลาออก มีข่าวลือบริษัท เตรียมเปลี่ยน ซี อี โอ หรือกำลังจะ ปิดตัวคืออะไรนี่แค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะมันเป็นข่าวลือที่มันฮือฮานะฮะแต่ต้องบอกดีๆว่ามันมีโอกาสที่เป็นข่าวลือเท่านั้น มีโอกาสที่เป็น fake news นะครับโอเคนะฮะอันที่มันหวือหวามากเกินนะฮะ แล้วก็ต่อมาครับ อันเนี้ยเพื่อนๆต้องระวังนะฮะเราจะเจอคนที่ดึงดูดมีแรงดึงดูดความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ได้ไวมาก คือว่าง่ายๆคือเราจะเจอคนที่แบบถูกใจ เราเจอคนที่ มีโอกาสที่แบบตกลงปรงใจกันไวนะฮะ แล้วมันเคยมี อารมณ์ที่แบบ อยู่ๆแบบมีการคบหากันไวไหมสมัยก่อนกันนะฮะ นี่ฮะช่วงนี้ระวังนะฮะคนโสดเนี่ย เจอใครมันจะมีบางคนเรียกว่าหลงนะครับแต่ผมเชื่อว่าคนที่หลงจะไม่ ยอมรับว่าตัวเองหลงนะฮะมันมีสติแหละชอบก็รู้แล้วว่าเขาโอเคไม่โอเคแต่ตอนช่วงนี้เขาโอเคมากเลยมันก็เลยอยากอยู่ใกล้ชิดแหละนะฮะแต่คนอื่นเขาบอกหลงหลงเธอหลง ก็เนี่ยฮะระวังดีๆนะเรื่องความรักนะฮะ ถ้าโสดก็ต้องระวัง ถึงคนมีคู่แฟนแล้วนะฮะก็ต้องระมัดระวังคือจะมีคนเข้ามา คนเข้ามาแบบ มาชอบอ่าหรือว่ามาคุย มาปฏิสัมพันธ์ในมุมต่างๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะเจอฉะนั้นเพื่อนๆต้องระวังนะ มันมีโอกาสที่จะเกิด เราสามคนนะเพื่อนเคยฟังเพลงเราสามคนไหมฮะ ฉันคนหนึ่งเธอคนหนึ่ง เขาคนหนึ่งเราสามคนนะครับนี่ แต่ก่อนฟังบ่อยแต่ก่อนมีสเบลนะก็เลยฟังสเบลตอนสมัยวัยรุ่นนะฮะนี่ครับ เรียกว่าระวังความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแล้วมันจะมาไวมากนะฮะ เจอคนถูกใจไวมากฉะนั้นช่วงนี้เพื่อนๆใครที่แบบ อารมณ์ความเหงาหรือโสดอยู่นะฮะช่วงนี้มันจะมีความรู้สึกแบบ แหมฮอร์โมนพุ่งพล่านนะฮะหรือว่ามันก็จะ ความรู้สึกอยากมีคู่นะฮะจะมีเป็นพิเศษจะมีอารมณ์ ในเรื่องของความอยากที่จะมีใครอยู่ข้างๆเป็นพิเศษนะครับ เนี่ยเพื่อนๆครับแต่ละข้อแต่ละข้อเพื่อนๆเจอกัน กี่ข้อบ้างแล้วนะอ่าแต่ว่าแน่นอนครับว่ามันมีโอกาสเจอ ลักษณะแบบนี้สูงมากนะครับจากนี้นะฮะ บางคนก็มองถึงไม่ใช่แค่สิ้นเดือนนะผมก็มองไปถึงต้นเดือน มีนาเลยนะฮะเพราะดาวมันยังจับตัวเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้อยู่นะครับ สักระยะใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสเลยไปถึงนู่นเลยฮะช่วงต้น มีนานะครับ แต่ละข้อแต่ละข้อนี่ก็ล่อแหลมต่อ ความคิดแล้วก็ล่อแหลมต่อ คุณธรรมศีลธรรมกันนะระวังดีๆนะครับมันจะมีอะไรที่มันหลอกล่อเพราะดาวราหูกับศุกร์เนี่ยราหูมันเป็นดาวคู่ล่มลุ่มหลงมัวเมาดาวศุกร์คือดาวกิเลส แล้วมันจะซ้ำเหรอดาวอาทิตย์ชื่อเสียงอยู่คู่กับราหู ตัวเล่นงานชื่อเสียงก็เสียชื่อเสียง นี่ฮะผมต้องบอกว่าเดี๋ยวช่วงอย่างเนี้ย คนดังๆคนมีชื่อเสียงในแต่ละวงการก็จะมีเรื่องฉาวมี ความลับเปิดเผยมีเรื่องที่ถูกแฉ มีเรื่องที่เป็นความลับเปิดเผยนะครับเนี่ยฮะมันก็ตรงกับดาวที่ จะมีคนมีชื่อเสียงที่จะมีมี ถูกเสียเครดิตนะฮะโอเคครับต่อมาครับผมนึกถึงอย่างว่าช่วงเนี้ย การนอนจะมีปัญหาครับ เพื่อนๆเริ่มนอนมีปัญหาไหมฮะถึงกลางดึกบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ หรือ ก่อนนอนก็นอนไม่หลับ บางคนมีเรื่องคิดมากนะฮะคิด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 พยายามหลับดูนาฬิกาแล้วตื่นมาเอ้าเพิ่งผ่านไปห้านาทีเอง พยายามข่มตาหลับนะฮะ หลับไปอยู่ๆสะดุ้งตื่นมานะผ่านไปสิบนาทีอีกนะฮะโอ้โห อารมณ์แบบนี้นะครับนี่คือต้องระวังนะฮะ อาจจะ ระวังนิดนึงคือบางทีเราอาจจะวางแผนพยายามอยากจะวางแผนอยากจะแก้ปัญหา เลยทำให้ใช้สมองเยอะนะฮะ มันก็มีหลายวิธีนะที่ ทำให้สมองก่อนนอนเราเป็นระเบียบหรือว่านิ่งสนิทนะฮะคือบางคนเขา ไม่ใช้โซเชียลหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน ทำได้ไหมเพื่อนๆทำได้ไหมฮะ ไม่ใช้โทรศัพท์ หนึ่งชั่วโมงก่อนนอนอ่าใครทำได้เขียนมาบอกนะฮะ กดหนึ่ง ถ้า ทำได้ ไม่ใช้โทรศัพท์หนึ่งชั่วโมงก่อนนอนนะครับ คือสมมติอีกชั่วโมงจะนอนอ่ะวางโทรศัพท์ละ เข้าไปนอนอาจจะอ่านหนังสือได้ไม่เป็นไรนะอ่าหรือคุยกับ คนข้างๆเราอะไรก็ว่าไปนะฮะนี่ กดหนึ่งนะฮะจะได้รู้ว่า วางโทรศัพท์ก่อนนอนได้อย่างต่ำหนึ่งชั่วโมง แล้วถึงจะนอนโอเคนะครับ คือสุดยอดนะฮะ ผมยังยากๆเลยนะเออมีก่อนนอน หยิบดูเอ๊ะมีข่าวอะไรด่วนๆไหมเบิร์มีอะไรด่วนนะฮะก็จะได้อ๋อโอเค มันมันบางทีมันก็ติดนะโอเคครับเอาดูต่อฉะนั้นช่วงนี้คนจะนอน นอนยาก คิดมาก เราแวดระวังระแวงตื่นกลางดึก เช้ามาไม่สดชื่นหรือตื่นนอนเต็มๆแล้วไม่สดชื่นนะฮะเป็นกันบ่อยนะช่วงนี้เป็นกันเยอะนะฮะ บางคนก็อัดกาแฟอีกนะฮะโอ้ไปใหญ่นะครับดูแลร่างกายดีๆนะฮะต่อมาครับเกิดความขัดแย้งในทีมนะฮะเพื่อนๆเจอยังครับมันจะมีเหตุให้ เกิดความขัดแย้งดาวพุธราหูดาวอาทิตย์ด้วยนะฮะสัมพันธ์กันปุ๊บมันจะมีเหตุให้เรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับคนใกล้ตัวความขัดแย้งเกี่ยวกับคนที่ทำงานหรือเจอความขัดแย้งเพราะความเห็นมันไม่ตรงกัน นี่คือสิ่งที่เจอนะฮะเพื่อนเตรียมความพร้อมเลยนะฮะว่าแบบทีมเรา เพื่อนร่วมงานเราหรือคนใกล้ตัวเรานะฮะบางทีมีเหตุให้แบบ ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งด้วยเรื่องเป็นเรื่องนะครับบางทีมันจะเจอแรงกดดันต่างๆ เหมือนกับเราทำงานแล้วมันต้องแข่งกับเวลา อะไรที่มันแข่งกับเวลาเนี่ยมันมีโอกาสที่ทะเลาะกันสูงนะเพื่อนรู้เลยนะฮะว่า อยู่ๆถ้ามีคำว่าอ้าวเร่งงานด่วนเร่งนะฮะเร่ง หรืองานบีบเข้ามาเออนี่คือขีดเส้นตายต้องให้ส่งภายในวันนี้ มันมีโอกาสทะเลาะกันสูงมากครับเพราะเมื่อไหร่ที่ คนเราแข่งกับงานบางทีก็ ไม่อยากผิดนะบางทีก็โยนความผิดให้คนนู้นคนนี้บ้างอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นแบบนี้นะครับฉะนั้นระวังดีฮะมันจะมีเหตุให้ขัดแย้งกันในทีม ขัดแย้งกันในบ้านในครอบครัวนะครับคืออะไรที่มันอยู่เป็นกลุ่มนะฮะเป็นกลุ่มที่ทำงานก็เป็นกลุ่มของทีมเราหรือคนที่ทำงานก็มีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องมันเป็นเรื่อง หรือเป็นทีมที่บ้าน ทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่บ้านนะฮะนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ข้อต่อมาครับอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่ามีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะ อาจจะเป็นเรื่องเอกสารหรือข้อตกลงบางอย่างนะครับแต่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญมากๆในช่วงจากนี้ไปด้วย เราอย่าอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์นะ พยายามตัดสินใจด้วยเหตุและผลนะฮะไม่งั้นมันยุ่งวุ่นวายมากเลยนะฮะ ต้องระวังนะมันจะมีเหตุให้ตัดสินใจ จะเป็นเรื่องเงินก็ได้เรื่องงานก็ได้เรื่องความรักก็ได้นะฮะเนี่ยครับคือสิ่งที่ต้องระวังนะครับมันจะมีเหตุให้ ไม่อยากตัดสินใจก็ต้องตัดสินใจ พยายามเลื่อนการตัดสินใจก็ถึงเวลาต้องตัดสินใจ นี่ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะโอเคนะครับ นี่ผมฟังเสียงฝนตกที่บ้านเพื่อนเพื่อนที่บ้านฝนตกไหมฮะ ลมแรงเนาะแล้วก็ ช่วงนี้แต่ใครที่ไม่ตกมันร้อนอ้าวมากนะฮะแต่บางทีตกก็ร้อนนะ ปีนี้แล้งนะฮะเพื่อนๆผมเตือนไว้เสมอเตือนไว้เป็นระยะแล้วนะฮะ เออนี่เราคุยแต่เออแต่ผมคุยในในห้องสมาชิกเนาะ เรื่องของการจะซื้อทองนะฮะเออจะซื้อทอง รู้สึกว่าให้ตัวเลขไว้ เมื่อวานเรื่องไงนะฮะน่าจะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดหรือสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสักอย่างนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันจะเป็นช่วงที่มีคนทักนะว่าตรุษจีนทองจะ มันต้องขึ้นนะฮะผมก็ไม่รู้รู้แต่ดูตามดวงตามดาว ว่าตรุษจีนทองจะลงนะฮะเออนะครับเมื่อวานเห็นซื้อกันหลายคน ก็มาเขียนให้ฟังนะครับโอเคขอให้รวยๆนะฮะโอเคครับต่อมา เรื่องของการซื้อของตามอารมณ์นะฮะโอ้โหมาแล้วนะฮะ ช่วงนี้ดาวแห่งกิเลสมันรวมกลุ่มกันนะเพื่อนๆรู้ไว้นะครับว่าที่เราทายกันในวันนี้นะครับพยากรณ์ในวันนี้ มันมาจากดาวแห่งกิเลสมันรวมกลุ่มกัน เหมือนคนที่มีรักโลภโกรธหลงแบบเต็มที่เข้มข้นเลยมากอดคอแล้วคุยกันนะฮะมันจะเกิดเรื่องต่างๆก็เรื่องที่บอกมาทั้งคู่ทั้งหมดเลยนะฮะแต่ละข้อแต่ละข้อมันมาจาก อารมณ์กันนะอ่าฉะนั้น ช่วงนี้มีเกณฑ์ซื้อของตามอารมณ์หรือซื้อของตามกระแส แล้วมานั่ง เฮ้ยที่หลัง มานั่งถอนหายใจที่หลัง ซื้อทำไม จริงๆยังไม่ซื้อก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ผมก็ซื้อผมก็ซื้อนะ ช่วงวันก่อนนะฮะซื้อถ่านนะฮะซื้อถ่านซื้อถ่านมาเยอะเลย ถ่านไอ้พวก เอ สาม สาม เอ สาม เอ นะฮะ A แล้วก็ สอง เอ นะฮะเราเปลี่ยนถ่านใหม่ทั้งบ้านเลยนะฮะบางบ้านเขาไม่ใช้ถ่านกันเลยนะ แต่ของผมยังมีพวกรีโมทพวกอะไรอยู่นะ ก็เลยซื้อมาเปลี่ยนทั้งทีผมจะเปลี่ยน เหมือนจะ บางอย่างก็ปีละครั้งบางอย่างก็สองปีครั้งเลยฮะ ก็เลยลบทั้งบ้านนะฮะมันจะจำได้อะไรมัน เท่าไหร่บ้างนะฮะโอเคครับมาเบอร์เล่าให้ฟัง แต่แต่ซื้อทางออนไลน์มันถูกเนาะ บางทีเราก็แบบสงสารแล้วก็เห็นใจกันนะ เพื่อนๆที่เปิดร้านค้าเปิดหน้าร้านนะฮะ แล้วพอ แบบบางคนเขาเข้าไปนะแล้วเขาก็เช็คราคา โอ้ถูกกว่าเยอะเลยนะฮะ แล้วก็มีมากระซิบผมเคยไปซื้อร้านอาหารสัตว์นะฮะ ซื้ออาหารแมว ปรากฏว่ามี เพื่อนกันนะฮะ เพื่อนหยิบ เขาถุงขนมแมวถุงเบ้อเลย สักพักเพื่อนสะกิดนี่นี่นี่ ในออนไลน์ ถูกกันนะฮะมันถุงละห้าร้อย ถูกกันต้องหนึ่งร้อยห้าสิบ ออนไลน์สามร้อยห้าสิบเองนะสักพักเขาก็วาง สักพักเขาก็หยิบมาดูอีกนะฮะสิ่งที่ตัวเองขนมา เพื่อนก็กดกดโอ้โหนี่ถูกกว่าอีกร้อยนึงเอาไปคืนเอาไปคืนเอาไปคืน สุดท้ายเดินตัวเปล่าออกไปเลยนะฮะกลายเป็น โอ้น่าสงสารเหมือนกันนะ นะฮะก็เห็นใจนะฮะเพราะว่าแหมเหมือนก็เงินเนาะ ฝั่งคนซื้อเขาก็อยากได้ของที่ถูกเพราะว่าเงินมันน้อยลงนะฮะ ฝั่งคนขายก็โอ้ยไปแล้วนะฮะเห็นถือถุงเยอะเลยนึกว่าเตรียมจะมีรายได้ เนี่ยฮะบางทีมันก็แก้ไม่ค่อยตรงกันนะโอเคครับมาดูต่อครับการจบละ ระวังซื้อของตามอารมณ์นะครับบางทีเราแบบไม่คิดว่าจะซื้อก็ซื้ออันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะฮะเหมือนถูกป้ายยานะฮะเออไม่คิดว่าจะซื้อก็ซื้อ ต่อมาครับความลับเปิดเผยครับเพื่อนๆเตรียมตัวนะฮะ มันจะมีเหตุให้ความลับเปิดเผย เรื่องที่ไม่คิดว่าจะเปิดเปิดเฉยเลยนะฮะ มันไม่ใช่แค่ออกเรียกว่าไม่ใช่แค่แบบเกิดเรื่องในสังคมแล้วนะฮะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยว่าเดี๋ยวจะมี ข่าวข่าวข่าวคราว ต่างๆของ คนดังมีคนมีชื่อเสียงต่างๆนะฮะความลับเปิดเปิดแบบแรงกันนะฮะแบบฮือฮาหวือหวาเลยนะครับคนดังคนมีชื่อเสียงตามดาวอาทิตย์มันคือคนที่มีชื่อเสียง ดาวราหูมันเป็นดาวที่ดิสเครดิตคนมีชื่อเสียง มันก็จะทำให้เกิด เหตุเรื่องของความลับแตกความลับเปิดเผยใครที่มีความลับช่วงนี้นะฮะไม่ใช่คนมีชื่อเสียงอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆพวกเราด้วยนี่แหละ ไม่ต้องมีชื่อเสียงแต่ก็โดนได้นะครับนี่คือสิ่งที่พวกเราจะเจอกันนะ ระวังกันนะฮะเอออยู่ๆเอ้ารู้ได้ไงเนี่ยนะฮะ หรือช่วงนี้เพื่อนๆรู้ไว้เลยนะฮะ มีคนแอบส่องเพื่อนๆอยู่นะครับแอบส่อง เพื่อนๆพอรู้ตัวไหม ส่องเฟซส่อง ไอ จี ส่องอะไรพวกนี้ฮะแล้วส่วนใหญ่จะเป็น คู่กรณีเก่าๆของเรานะฮะหรือคู่กรณีใหม่ก็ได้ เนี่ยดาวลักษณะแบบนี้บอกได้เลยว่ามีคนแอบส่องแอบดู ถ้าเป็นสมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลนะฮะมันก็จะทายไปว่า ช่วงนี้มีคนแบบ แอบเมียงแอบมองแอบเดินตามหรือทำงานด้วยก็แอบชะเง้อดู แต่ถ้ามันอยู่ในยุคโซเชียลมันก็ทายตรงๆได้เลยว่าเพื่อนๆตอนนี้ มีคนแอบส่องเพื่อนอยู่นะ อาจจะเป็นคู่กรณี อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนหรือเป็นแฟนเก่า นี่แหละนะครับนี่ต้องไม่ได้ให้ต้องระวังนะฮะเพราะเราก็ต้องระวังไม่ได้หรอกแต่ต้องระวังได้บางทีเราจะโพสอะไรทั้งที มีคนจับผิดอยู่หรือว่าโพสอะไรทั้งทีก็อย่าให้เข้าตัวเราแล้วกันนะฮะ โอเคนะคนจะตีความหมายผิดคนจะแปลความความหมายผิดนะฮะ ฉะนั้นระวังเรื่องของความลับเปิดเผยนะครับเรื่องที่แบบปิดมานานแบบที่ไม่ตั้งใจอยู่ก็หลุดมาเนี่ยฮะคือสิ่งที่เจอนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือเรื่องของ การอยากเปลี่ยนลุคอยากเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเอง อยากเปิดตัวสิ่งใหม่ๆอยากเปลี่ยน เสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยน สีผมเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามอยากซื้อกระเป๋าใหม่ อยากเปิดตัว คนของตัวเองอะไรเงี้ยนะฮะคือมันจะเป็นเรื่องของการ อยากจะเปิดอะไรบางอย่างให้คนอื่นเห็นนะครับอืมนี่แหละ แล้วก็สุดท้ายข้อนึงนะฮะ ระวังการสูญเสียผู้ใหญ่ หรือคนใกล้ตัวหรือคนที่ป่วยไข้ไม่สบายอยู่ต้องช่วงนี้ต้อง save save ตัวเองนะฮะ แต่จะมีเรื่องของ คนรู้จักคนใกล้ตัวนะครับมีโอกาสที่ จะเจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะหรือว่ามีอะไรที่ทำให้เราแบบ แบบแหมสะเทือนใจนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครที่ มีคนรู้จักนะครับป่วยไข้ไม่สบายอยู่ไปเยี่ยมนะเราไม่ได้ไปแช่งเขานะ อย่างน้อยเราไปไปก่อนนะฮะมันก็ safe ดีหรือว่าเราก็จะได้สบายใจ โอเคครับเพื่อนๆฮะนี่คือแต่ละข้อแต่ละข้อนะสิบสามข้อได้มั้งเนี่ย ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูว่าเราเจอกี่ข้อนะฮะผมว่าเดี๋ยวจากนี้ไปจนถึงต้นเดือนนะฮะ หลายๆคนจะเจอหลายข้อเลยนะครับ แต่เดี๋ยวหลังจะมาคุยย่อยอีกว่าจริงๆแล้วนะฮะเรื่องอะไรที่แบบระวังที่สุดแล้วเรื่องนั้นคือเรื่องอะไรบ้างเช่น ถ้าเรื่องของเงินและหนี้สินและกำลังจะก่อหนี้สินหรือกำลังจะถูกหลอกถูกโกง หรืออะไรที่มันจะเกิดกับเรื่องเงินเราในช่วงนี้นั้นๆบ้างเดี๋ยวจะมา เจาะเป็นเรื่องๆไปนะฮะ โอเคครับ ฝนยังตกอยู่เลยนะฮะเพื่อนๆดูแลร่างกายนะ ตรุษจีนไปไหนมาบ้างครับ นี่ผมทำงานทั้งวันเลยนะฮะก็โอเคนะฮะ เทศกาลนะครับเพื่อนๆพักผ่อนบ้างแล้วก็ ดูแลสุขภาพร่างกายผมเน้นย้ำดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ โอเคนะฮะเพื่อนๆก็วันนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะฮะโอ้โหหลายเรื่องเลยนะแล้วแต่เรื่องนี้เดี๋ยวทยอยเจอกันทั่วหน้านะฮะไม่เราก็คนใกล้ตัวเราแฟนเราเจอก็ได้ลูกเราเจอแล้วมาบ่นให้เราฟังก็ได้ โอเคครับโชคดีครับบ๊ายบายครับ